สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้มาตำซั่วกันนะจ๊ะ ไม่ใช่ตำซั่ว ซั่วขนมจีน คือจะไปเก็บมะละกอยังไม่ได้ไปเก็บนะคะ วันนี้ก็เลยซั่วขนมจีนก่อนนะจ๊ะ กระเทียมจ้า ใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมแล้วก็พริกแห้งคั่วนะจ๊ะ 3 เม็ด 6 เม็ด 8 เม็ด 11 เม็ด 12 เม็ด ใส่ 12 เม็ดแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะเผ็ดเกินไปนะจ๊ะ ใส่กระเทียมแล้วก็พริกแห้งลงไปนะคะ นี่ก็คือพริกเกลือ ใส่พริกเกลือไปเพราะว่าพริกเกลือน่ะมันมีพริกป่น มีผงชูรส แล้วก็มีเกลืออยู่แล้ว เราก็เลยใส่ไปเพื่อว่าเดี๋ยวเราจะได้ไม่ต้องปรุงเยอะแยะนะคะ ก็เลยใส่พริกเกลือลงไปด้วยนะคะ ทีนี้เราใส่ไปแล้ว เราตำเสร็จแล้วเราก็อันนี้ปลาร้าค่ะ ใส่น้ำปลาร้านะจ๊ะ น้ำปลาจ้ะ สิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือมะนาวนะคะ มะนาวนี่คือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เอายุง วันนี้ยุงเยอะอีกแล้วอ่ะทุกคน ถ้าวันไหนฝนไม่ตกอ่ะยุงจะเยอะนะ ถ้าวันไหนฝนตกจะไม่มียุง ถ้าฝนไม่ตกปุ๊บเนี่ยยุงมาละนะคะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้ในซั่วขนมจีนก็คือน้ำนะคะ น้ำเปล่านี่แหละค่ะ ไม่งั้นเส้นขนมเส้นมัน ไม่งั้นน่ะ ถ้าไม่ใส่น้ำน่ะ น้ำขนมเส้นมันจะติดกันแล้วก็มันจะแห้งไปเลยนะคะ เวลาเราซั่วออกมามันจะไม่มีน้ำเลยนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนว่าดิฉันกินหมดไหมถ้าใส่หมดอ่ะ ทุกคนว่าดิฉันจะทานหมดไหมถ้าใส่หมด เยอะนะ ใส่หมดเลยเนาะ โอ้ยยุง ยุงเยอะมากทุกคน ว้ายยุง ยุง ยุง ยุงเยอะมากเลยค่ะ นะคะ โคเลก่อน เดี๋ยวเราจะทานคู่กับอันนี้นะคะ มะเขือเทศสด อ้าว ถึงเวลาชิม ยุงเยอะมากเลย โอ้ แซ่บ ยุง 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 นี่ค่ะ เหมาะขนาด เหมาะขนาดค่ะ ซั่วขนมเส้น โห ยุงเยอะมากเลย ยุงเต็มหมดเลยจ้าทุกคนจ้า ยุงบินว่อนเต็มหมดเลยค่ะ ตอนแรกว่าจะนั่งทานตรงนี้นะคะ เห็นยุงแล้วไม่ไหวค่ะ ต้องเข้าข้างในบ้านแล้วค่ะ เห็นยุงแล้วต้องเข้าไปทานในบ้านนะคะ เพราะว่าไม่ไหวกับยุงค่ะ ยุงชุมมากเลยค่ะ บินว่อนเลยค่ะนะคะ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปทานนะจ๊ะ